สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ อยู่กับดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญค่ะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีการเติบโตของประชากรเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการขยายตัวของเมืองเนี่ยไปจำนวนมากทีเดียว และแน่นอนนะคะว่าสิ่งที่มาคู่กับการขยายตัวของเมือง แล้วก็จำนวนประชากรนั่นก็คือการใช้น้ำอุปโภคบริโภคที่เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งจังหวัดจันทบุรีเองเนี่ยนะคะ ก็เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน เอ๊ะดังนั้นปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะคะ มันจะนำพามาสู่ในเรื่องของการขาดแคลนน้ำหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วยิ่งในช่วงของภัยแล้งเนี่ยแน่นอนค่ะว่ามีการใช้น้ำโดยปริมาณมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำในภาคการเกษตร น้ำอุปโภคบริโภคนะคะ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะที่จังหวัดจันทบุรีก็ให้ความสำคัญในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยค่ะกับทางด้านของท่านธนพลกิจการนะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกคะ
ครับสวัสดีครับ
พูดถึงภัยแล้งค่ะท่านนายกคะในพื้นที่จันทบุรีเนี่ยค่ะถ้าเกิดเทียบตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยความแตกต่างหรือว่าความน่ากังวลใจมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับสำหรับปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อปีนี้เมื่อเทียบกับ
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าในเรื่องของปริมาณน้ำฝนเนี่ยการที่ตกต่อเนื่องกับปีหกห้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ถึงอย่างไรสิ่งที่ ที่ทาง ทางพื้นที่โดยเฉพาะภาคการเกษตรเนี่ย เป็นห่วงเป็นใยก็คือในเรื่องของน้ำต้นทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้ำต้นทุนเนี่ยเรามีอยู่ไม่กี่แห่ง งั้นเมื่อไม่อยู่ไม่กี่แห่งเนี่ยเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกำหนด นะครับเพราะว่ามันไปเกี่ยวพันกับหน่วยราชการอื่นนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เจ้าของ
ค่ะ
ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับเพราะฉะนั้นด้วยนโยบายของทางจังหวัดโดยผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านก็
อืม
มีการปรึกษาหารือหรือในเรื่องของแนวทาง
ค่ะ
ที่จะบริหารจัดการน้ำทั้งสี่ลุ่มน้ำ นะครับของจังหวัดจันทบุรีเนี่ย ให้เกิดประโยชน์อย่างไรนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ย พอมาถึงปีหกห้านะครับในในฤดูกาลนี้เนี่ย
ค่ะ
ฝนตกตลอดต่อเนื่องถึงแม้ว่าอาจจะมีในเรื่องของการเว้นระยะบ้าง
ค่ะ
นะครับแต่ก็ไม่เกิดปัญหาและอุปสรรค เพราะว่าฝนตกลงมาเนี่ย ในช่วงฤดูของการ ออกดอกออกผล
ค่ะ
นะครับแล้วในระหว่างที่ผลผลิตกำลังเจริญเติบโตเนี่ย ก็มีฝนตกลงมาโดยตลอดนะและน้ำในในส่วนที่เป็นเป็นลุ่มน้ำหรือลุ่มน้ำสาขาหรือแหล่งน้ำต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็มีปริมาณน้ำพอเพียงถึงแม้ว่าในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย นะครับก็ยังมีฝนที่ไม่ทิ้งช่วงนะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของสถานการณ์ของภัยแล้งเนี่ย หรือน้ำท่วมก็สุดแท้แต่เนี่ยเรื่องของปริมาณน้ำฝนเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมอุตุนิยมวิทยาโดยสถานีอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะมีการรายงานเรื่องของข้อมูลข่าวสาร มาโดยตลอดแล้วก็ต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ทั้งพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการเกษตรหรือหน่วยงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของอุปโภคบริโภคก็คือในเรื่องของการประปาภูมิภาคสาขานะครับซึ่งจะทำให้ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ค่ะ สี่ลุ่มน้ำหลักในจันทบุรีเนี่ยมีลุ่มน้ำอะไรบ้างคะท่าน
สี่ลุ่มน้ำหลักก็จะมีลุ่มน้ำโตเลสาบซึ่งอยู่ตอนตอนบนก็คืออำเภอสอยดาว
ค่ะ
นะครับแล้วก็อำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับลุ่มน้ำเวก็คืออำเภอขลุงอำเภอมะขามนะครับในส่วนของลุ่มน้ำจันทร์ก็คือในส่วนของต้นน้ำ ที่มาก็คือในอำเภอเขาคิชกูฏ
ค่ะ
นะครับอำเภอเมืองนะครับ ในส่วนของลุ่มน้ำวังตะโนด นะลุ่มน้ำวังตะโนดเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอแก่งหางแมว
อืม
อำเภอในอามแล้วก็อำเภอท่าใหม่
ค่ะ
นะครับแต่ก็มีลุ่มน้ำหนึ่งแต่ว่าไหลลงสู่ จังหวัดใกล้เคียงก็คือจังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
นะครับสมมูลก็คือ ลุ่มน้ำ ในส่วนของของของ คลองตะพาย
ค่ะ
นะครับนี่ก็อีกน้ำแต่ว่าถ้าถ้าลุ่มน้ำหลักๆจริงๆของเราเนี่ย
ค่ะ
จะมีแค่สี่ลุ่มน้ำครับผม
อืม ซึ่งสำหรับปีนี้ก็คือน้ำต้นทุนของสี่ลุ่มน้ำนี้ก็คืออยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ
พอเหมาะพอควรนะครับแต่ว่าในเรื่องของสถานที่เก็บกักน้ำต้นทุนนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำคีรีธานเขื่อนพลวงนะครับอ่างสาไส้ต่างๆตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางทาง
อ่า ค่ะ
เจ้าของหน่วยงาน
ค่ะ
นะครับที่ว่าจะดูแลในเรื่องของบริหารจัดการน้ำอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้ก็
อืม
คิดอยู่เสมอว่าเมื่อเรามีปริมาณน้ำเพียงพอแต่เราไม่สามารถที่จะเก็บกักน้ำมาไว้ใช้ในในโอกาสต่อไปเนี่ย
ค่ะ
แหล่งน้ำต้นทุนมันก็จะหายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะมันก็มีอีกหลายๆปัจจัยซึ่ง
อืม
ก็เป็นหนึ่งในในในคณะทำงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นหนึ่งในคณะทำงานของท่านผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยก็ได้มอบนโยบายทุกองค์กรตั้งแต่น้ำภาคการเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคนะครับว่าเราจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบต่อต่อทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะทางด้านของอบจจันทบุรีเนี่ยค่ะเราเราได้มีการเข้าไปสนับสนุนในการที่จะร่วมแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรียังไงบ้างคะท่าน
ในส่วนของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเนี่ยองค์การบริหารจังหวัดเราเราดำเนินการมาตลอดแล้วก็ต่อเนื่องทุกปีนะครับก็คงไม่ใช่ทำเฉพาะปีที่มีผลกระทบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยนอกเหนือจากเครื่องจักรกลที่เราทำงานตลอดทั้งแก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วก็น้ำท่วมไปในตัวเนี่ย
ค่ะ
เราดำเนินการตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะครับสองวันนี้ ในเรื่องของการที่จะนำน้ำนะครับที่อยู่นอกเหนือ แหล่งชลประทานนะครับนอกเหนือเขตชลประทานเนี่ยเรามีเครื่องสูบน้ำระยะไกล
อืม
นะครับเราก็สามารถที่จะไป support ในเรื่องของสถานที่เก็บกับน้ำของหน่วยราชการอื่นๆหรือ
ค่ะ
ลำน้ำสาขาของที่สาธารณะ หรือของในพื้นที่นั้นๆนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการตรงนี้ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยเรายังสนับสนุนในเรื่องของท่อส่งน้ำ
ค่ะ
นะครับเราทำมาหลายปีเหตุผลเพราะว่าในเรื่องของการขยายพื้นที่เพาะปลูกโดยเฉพาะยิ่งปลูกทุเรียนเนี่ย
ค่ะ
มีการขยายพื้นที่ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมากพอสมควร
อืม
เพราะนั้นปริมาณการใช้น้ำในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับเพราะนั้นตรงนี้ทางองค์การบริหารจังหวัดเนี่ยเราก็ดำเนินการตรงนี้
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย เมื่อเรา มีการดำเนินการในเรื่องของการการขุดลอกก็ดี การสนับสนุนในเรื่องท่อส่งน้ำก็ดีนะครับหรือเครื่องสูบน้ำก็ดีเนี่ยในขณะนี้เราก็พยายามที่จะทำในเรื่องของศูนย์บริหารจัดการน้ำของจังหวัดจันทบุรีโดยองค์การบริหารจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ขั้นตอนของการจัดซื้อจัดจ้างอยู่นะครับเพราะว่า
อืม
ต่อไปเนี่ยองค์การบริหารจังหวัดนะครับเราจะต้องประสานข้อมูลกับทางสทนชนะครับซึ่งจะต้องเป็นแม่งานหลักเกี่ยวกับบริหารจัดการน้ำทั้งประเทศต่อไปในอนาคตเพราะนั้นจังหวัดจันทบุรีเรามีสี่ลุ่มน้ำ
ค่ะ
นะครับต่อไปเนี่ยขั้นตอนจะเป็นอย่างไรข้อมูลต่างๆนะครับที่เราจะต้อง เชื่อมโยงนะครับกับสทนชเพื่อเข้ากับศูนย์บริหารจัดการน้ำขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการประสานกับทางสถานีอุตุนิยมวิทยาของจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะสร้าง แนวทางเดียวกันกับทางของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งในขณะนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราสร้างแอปพลิเคชันขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้นมา
อืม ค่ะ
ใน ในช่องทางหนึ่งของแอปพลิเคชันนั้นเนี่ย ต่อไปเนี่ยคนจันทร์หรือคนที่อยากรู้ความเคลื่อนไหวของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยสามารถเข้าแอปพลิเคชันของขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
นะครับต่อไปเนี่ยในเรื่องของปริมาณน้ำฝนตกที่ไหนเหมือนที่วันนี้เนี่ยถ้าเราเข้าไทยวอเตอร์ดูนะครับเราก็จะรู้ว่าฝนตกที่ไหน
อืม ค่ะ
ปริมาณอย่างไรแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็นำนำนำพื้นฐานการบริหารจัดการน้ำของสทดชของไทยวอเตอร์เนี่ย
ค่ะ
มาเป็นแนวทางในเรื่องของการที่จะให้ทราบว่าต่อไปในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าไว้แปดร้อยจุด
ค่ะ
นะครับในแปดร้อยจุดเนี่ยมันครอบคลุมทั้งสี่ลุ่มน้ำ
อืม
นะครับเราก็จะรู้ว่าปริมาณน้ำฝนที่มาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่ตกมาแล้วมีปริมาณเท่าไหร่รวบรวมไปแล้วน้ำไปไหนบ้าง
อืมค่ะ
เหลือจะเหลือเป็นน้ำแหล่งน้ำต้นทุนนะครับแล้วก็ไหลลงสู่ทะเลเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
ซึ่งต่อไปนี้ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นเดียวกันครับ
เหมือนมันทำให้หน่วยงานของเราสามารถที่จะดูปริมาณแล้วก็บริหารจัดการในอนาคตได้ง่ายขึ้นจากข้อมูลสถิติที่มันได้มา
ใช่ ครับ คือต่อไปต้องผมต้องรู้ถึงองค์การบริหารจังหวัดเนี่ยต้องรู้ถึง การสมุนท่อ เอช ดี พี อี เนี่ย ไปเส้นทางไหน
อืม
นะครับไปแหล่งน้ำไหนจะเป็น
ค่ะ
ลำคลองสาธารณะแหล่ง สาธารณะอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องรู้ทั้งหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้วิธีการบริหารจัดการเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
อืม
เกิดความมั่นใจเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำภาคการเกษตรแล้วก็ในเวลาเดียวกันนะครับน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
ค่ะ อืม
ซึ่งในพื้นที่ การบริการของการประปาภูมิภาคสาขาเนี่ย
ค่ะ
นะครับมีการดำเนินการไปเนี่ยปริมาณการใช้น้ำเท่าไหร่กำลังผลิตจะพอหรือไม่อย่างต่างนั้นความเชื่อมโยงต่างๆเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นใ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 นศูนย์ข้อมูลครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะพูดถึงจังหวัดจันทบุรีค่ะท่านนายกคะอย่างที่บอกกันไว้ต้นรายการนะคะว่านอกจากว่าประชากรเพิ่มมากขึ้นเมืองขยายแล้วพื้นที่สวนเองที่ท่านบอกว่าก็มีการขยายโดยเฉพาะสวนทุเรียนปริมาณมันมากน้อยกว่าปีที่แล้วยังไงบ้างคะพื้นที่สีวนที่เขาใช้
ครับ ป ปีหกห้าเนี่ยปีหกสี่
ค่ะ
หกห้าเป็นต้นมาเนี่ยการเพิ่ม ขยายพื้นที่การเพาะปลูกเนี่ยมากมากมากขึ้นมากขึ้นจนน่าตกใจ
ค่ะ อืม อืม
นะครับเหตุผลเพราะว่าในเรื่องของราคาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนนะครับราคาเนี่ยมันมันเป็นเป็นสิ่งที่ที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยอยากสร้างรายได้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยด้วยความเป็นอิสระต่างๆนะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันก็ก่อให้เกิดที่เราจะต้องคิดในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับว่าวันนี้ ถ้าปริมาณพื้นที่การเพาะปลูกขยายมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น นะครับจำนวนกี่ไร่ปริมาณการใช้น้ำตั้งแต่ปีที่หนึ่งเป็นอย่างไรสอง สาม สี่ ห้าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วิธีการคำนวณการใช้น้ำเนี่ยมันก็ต้องไปผูกพันกับในเรื่องของแหล่งน้ำต้นทุนแต่ว่าปัญหาก็คือว่าในขณะนี้เนี่ยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำระดับประเทศนะครับโดยมีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานนะครับของสทดชเนี่ย
อืมค่ะ
กำลังกำหนดในเรื่องของแนวทางใหม่ทั้งหมดซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรามียี่สิบห้าลุ่มน้ำแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
ปรับระบบใหม่เนี่ยเหลือยี่สิบสองลุ่มน้ำทั้งประเทศเพราะฉะนั้นในการที่ จังหวัดแต่ละจังหวัดหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยราชการอื่น ที่จะพัฒนาเกี่ยวเรื่องของแหล่งน้ำเนี่ย การดำเนินการเนี่ยมันจะต้องผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนนะครับตั้งแต่อนุกรรมการลุ่มน้ำจังหวัดคณะกรรมการน้ำจังหวัดซึ่งมีตัวแทนภาคท้องถิ่นมีผู้ทรงคุณวุฒินะครับหรือมีตัวแทนของหน่วยราชการอื่นๆเข้ามาพิจารณา
อืมค่ะ ค่ะ
งั้นไปถึงระดับภาคนะฮะไปถึงระดับภาคไปถึงสทนชฝ่ายจะเข้า
อืม
สำนักงบประมาณเนี่ยมันจะมีกระบวนการเพราะนั้นขั้นตอนต่างๆในเรื่องของการท้องถิ่นจะไปดำเนินการที่ใดที่หนึ่งเนี่ยในเรื่องของการขออนุญาตการใช้พื้นที่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญสองแบบก่อสร้างอะไรต่างๆกรณีที่เราจะสร้างฝาย
หลายขั้นตอน อืม ค่ะ ค่ะ
กั้นน้ำเพื่อเก็บกักน้ำเนี่ย พื้นที่ของใครถ้าถ้าผ่าน เจ้าท่า
ก็ต้องขอเจ้าท่า
นะครับเราก็ต้องขออนุญาตเจ้าท่าต้องมีแบบแปลน
ค่ะ
นะครับต้องมีอะไรขออนุญาตให้ถูกต้องเพราะว่า
อืม
ถ้าเราเสนอไปแล้วเนี่ย ในเรื่องของข้อมูลต่างๆไม่ครบถ้วน
มันก็ไม่ได้
นะครับก็อาจจะตีตกนะครับมันก็มันก็อาจจะทำให้เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ทำก็คือวันนี้องค์การบริหารจังหวัดนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นเนี่ยโดยสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยพยายามที่จะ
อืม อืม ค่ะ
สร้างความเข้าใจร่วมกัน
อืม
ในเรื่องของแนวทางเพื่อบริหารจัดการในเรื่องของการดำเนินการเพราะว่าถ้าวันนี้เรา การขออนุญาตไม่ถูกต้อง
ค่ะ
หรือยังไม่ได้ขอแบบแปลนไม่ถูกต้องหรือไม่ชัดเจนเนี่ยมันก่อให้เกิดในเรื่องของของการเสียเวลานะครับ
อืมเหมือนมีค่าเสียเวลาเป็นต้นทุนไปด้วยนะคะพูดถึงในเรื่องของการเกษตรมาแล้วค่ะแล้วก็ช่วงโควิด
ใช่ครับ
สิบเก้า ที่ผ่านมาก็จะทราบว่าเรื่องของการท่องเที่ยวอาจจะซบเซาแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่การท่องเที่ยวได้รับการฟื้นฟูนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในจังหวัดจันทบุรีเพิ่มมากขึ้นปริมาณการใช้น้ำเนี่ยมันเพียงพอต่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไหมคะ
คือปริมาณน้ำในขณะนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่ปริมาณน้ำในในในแต่ละ โฮมสเตย์แต่ละรีสอร์ทแต่ละโรงแรมเนี่ยปริมาณน้ำในขณะนี้ถือว่าเพียงพอแต่ว่าถามว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ก็ย้อนกลับไปว่าในเรื่องของแหล่งน้ำต้นทุนที่มีอยู่ในเรื่องของการบริหารจัดการใช้การใช้น้ำเนี่ยทั้งน้ำภาคการเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยจะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นน้ำที่จะไปถึงแหล่ง
อืม ค่ะ
แหล่ง บริการเนี่ยก็คือสถานที่พักต่างๆเนี่ยนะครับความพร้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ความพร้อมในเรื่องของการขยายเขตของของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ
มีความพร้อมมากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ มันก็ต้องต้องคิดกันเป็นระบบทั้งหมดนะครับ
อืมค่ะพูดถึงในเรื่องของการที่เราได้มีการนอกนอกจากดูในเรื่องของแหล่งน้ำต้นทุนแล้วนะคะแล้วก็โครงข่ายน้ำของเราในคลองสาขาต่างๆแล้วนะคะการวางแนวท่อส่งน้ำอะไรแบบนี้คะอบจเองก็ลงไปดูแลตรงนี้ด้วยไหมคะ
แนวแนวทางการส่งน้ำทางท่อเนี่ยทางองค์การบริหารจังหวัดเราประสานความร่วมมือกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็คือกลุ่มเกษตรกรที่ใช้น้ำ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราก็อยากจะให้ทางกลุ่มเกษตรกรเนี่ย นะครับเป็นเป็นเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้นการที่องค์การบริหารจังหวัดเราสนับสนุนในเรื่องของท่อส่งน้ำไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือจากภาครัฐ
อืม
แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้อง พี่น้องประชาชนเนี่ยหรือพี่น้องเกษตรกรที่ใช้น้ำเนี่ย อนาคตเนี่ยมีการบริหารจัดการที่ดีก็ลดการพึ่งพา จากภาครัฐ
ค่ะ
การดูแลตนเองการจัดการตนเองในกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ กลุ่มผู้ใช้น้ำ
อืม
นะครับตรงนี้มันทางองค์การบริหารจังหวัดหรือราชการเนี่ยก็สามารถที่จะไปขยายพื้นที่เพื่อที่จะให้ในเรื่องของการครอบคลุมของการใช้น้ำ
ค่ะ
ในแต่ละภาคส่วน
อืมค่ะและอย่างที่ท่านนายกบอกไว้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของน้ำอุปโภคบริโภคก็ดีมันอยู่ที่ปัจจัยของแหล่งน้ำต้นทุนนะคะมองว่าแหล่งน้ำต้นทุนเนี่ยในจังหวัดจันทบุรีเองเนี่ยเพียงพอไหมคะในอนาคตหรือว่าเรามี
นะครับ
โครงการที่จะขยายหรือว่ามีพื้นที่เพิ่มเติมสำหรับแหล่งน้ำต้นทุนใหม่ไหมคะ
สำหรับแหล่งน้ำต้นทุนในขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วยังถือว่าน้อย
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าในลุ่มน้ำลุ่มน้ำวังตะโนดเนี่ยนะครับเรามีอ่างเก็บน้ำเนี่ยที่จะแล้วเสร็จต่อไปอนาคตเนี่ยสามอ่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมาที่มีการต่อสู้เกี่ยวกับในเรื่องของการนำน้ำ
ค่ะ
จากอำเภอแก่งหางแมวเนี่ยไปยังเขตพื้นที่เศรษฐกิจ
ค่ะ
อี อี ซี เนี่ยนะครับก็มีหลักการของทางคณะรัฐมนตรีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะต้องสร้างอ่างเก็บน้ำทั้งสี่อ่าง
ค่ะ
วันนี้อีกอ่างที่ยังไม่ได้สร้างก็คืออ่างเก็บน้ำวังตะโนด
อืม
นะครับซึ่งถือว่ามีปริมาณความจุก็ไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสร้างสี่อ่างตรงนี้ลุ่มน้ำวังตะโนดเนี่ย นะครับก็จะ ปัญหาเนี่ยอาจจะไม่มีหรือมีน้อยมากมันก็สามารถที่แหล่งน้ำทั้งสี่อ่างนี้ก็สามารถที่เชื่อมโยงกับลุ่มน้ำจันทบุรีได้
อืม ค่ะ
ในลุ่มน้ำจันทบุรีเนี่ยเรามีเขื่อนพวงนะครับเขื่อนทุ่งเพนนะครับที่ใช้น้ำอยู่แต่บางปีเนี่ยบางบางทีมันก็ขาดช่วงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพื้นที่โตนเลสาบเนี่ยอำเภอโป่งร้อนอำเภอสอยดาวเนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาภัยแล้งจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ในพื้นที่ตอนบนของลุ่มน้ำโทนเลสาบเนี่ยเราเราเรายังไม่มีแหล่งน้ำต้นทุน
อืม
นะครับในส่วนของลุ่มน้ำเวนนะครับเรามีอ่างเก็บน้ำคีรีธารที่เป็น เขื่อนที่ที่ที่ใช้น้ำปั่นไปเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อส่งไปยังโรงไฟฟ้าบางปะกงนะครับซึ่งตรงนี้ในลุ่มน้ำสาขาเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องของการไหลลงสู่พื้นพื้นที่ตอนล่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็ตื้นเขิน
อืม ค่ะ
นะอนาคตเนี่ยแต่ตอนนี้ในสองข้างทางเนี่ยเป็นเป็นที่ของพี่น้องเกษตรกรทั้งหมด
อืม
มันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้เพราะนั้นก็จะรวมไปถึงในเรื่องของ
อืม
การใช้น้ำในเรื่องของภาคอุปโภคบริโภคเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะอย่างที่ท่านนายกบอกไว้ว่าแก่งหางแมวเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ที่ที่มีผลกระทบในเรื่องของการขาดแคลนน้ำต้นทุนเนี่ยค่ะเราเรามีการมีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงคะในอนาคต
แก่งหางแมวลุ่มน้ำวังตะโนดตอนนี้ไม่แทบแทบจะไม่ไม่ค่อยมีนะฮะ
อ๋อไม่ค่อยมีใช่ไหม
ไม่ไม่ค่อยมีเพราะว่าสร้างจะแล้วเสร็จในเร็ววันนี้ตัวอ่างเก็บน้ำปะแกะเนี่ยเสร็จไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่างพะวาเนี่ย
อืมค่ะ
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่างหางแมวก็ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าสามอ่างเก็บน้ำตัวนี้ ก็สามารถบริหารจัดการนั้นได้ก็ค่อนข้างที่ดีแต่ไปเป็นห่วงก็คือเอ่อ
เสร็จสมบูรณ์อ๋ออันนี้ก็คือ
ทางพื้นที่ของลุ่มน้ำตนเลสาบ
อ๋อตนเลสาบนี้คือยังน่าเป็นห่วง
ครับเพราะว่าแหล่งน้ำต้นทุนยังไม่มี
ค่ะมีพื้นที่จะขยายออกไปอีกไหมคะ
นะครับ มีพื้นที่ขยายในพื้นที่ของต้นเลสาบเนี่ยมัน
แหล่งน้ำต้นทุนใช่ค่ะ
ตอนนี้เอ่อเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยลำไยราคาดีมันเป็นสวนลำไยหมด
อ๋อ
เพราะนั้นการที่จะเวนคืนมันก็มีมีปัญหาอื่นตามมานะครับแม้กระทั่งในเรื่องของของเขื่อนคลองขลุง
ปัจจัยเรื่องสวน <laughs> ค่ะ ค่ะ
นะครับที่จะนำน้ำลงไปถึงตำบลบางชัน
อืม
ซึ่งตำบลบางชันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีโฮมสเตย์มากที่สุด
อืมแหล่งท่องเที่ยวอีก
นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่น้ำเค็ม
ค่ะ
นะการขาดแคลนน้ำเนี่ย ขาดแคลนอยู่แล้วเพราะนั้นตรงนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราเนี่ยเราก็สนับสนุนในเรื่องของของถังเก็บน้ำ
อืมค่ะ
นะครับเพื่อที่จะรอน้ำฝนนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนที่อยู่เนี่ยก็ยังยังเดือดร้อนในเรื่องของ น้ำอุปโภคบริโภคครับผม
น้ำจืด อืมค่ะก็ถือว่ายังเป็นยังเป็นปัญหาที่จะต้องมีการแก้ไขต่อไปในเรื่องของคลองต่างๆเนี่ยค่ะท่านนายกคะเราต้องมีการทำคลองขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเป็นคลองสาขาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
คือคือในภาพรวมเนี่ยกรมชลประทานเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างคลองบายพาส
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆลักษณะของคลองพระดีลำไพที่ ที่ไว้แก้ไขปัญหาน้ำท่วมโดยได้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ในพื้นที่ต่างๆในขณะนี้เนี่ยในหลายๆแห่งเนี่ยก็พยายามที่จะ กรมชลประทานเนี่ยพยายามที่จะสร้างความเชื่อมโยง
ค่ะ
ก็คือทำคลองบายพาสนะครับหรือคลองลอยหรือคลองส่งน้ำต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้มันเป็นเส้นเลือดแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงซึ่งกันและกันได้ครับ
อืม อืมค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสร้างตรงนี้ได้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเหมือนสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่งในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จันทบุรีด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นมันมีหลายๆปัจจัยเข้ามาในแหล่งเก็บน้ำตื้นเขินเนี่ยการดำเนินการก็ต้องขุดลอกเพื่อเก็บน้ำให้ได้มากขึ้น
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับสองวันนี้แหล่งน้ำต้นทุนที่มีน้อยเราจะ ทำอย่างไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไปติดกฎหมายคือหน่วยงานหลักโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการสร้างอ่างเก็บน้ำเป็นหน้าที่ของกรมชลประทาน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราไปติดปัญหาเรื่องกรมป่าไม้ยังไม่ได้ขออนุญาตบ้างอะไรบ้างมันเกี่ยวข้องกันนะครับซึ่งตรงนี้มันกฎหมายหลายฉบับมันก็ทำให้ในเรื่องของแนวทางการพัฒนาหรือหรือแนวทางการแก้ไขเนี่ยมันเกิดความล่าช้าครับ
หลายหน่วยงานอยู่ในพื้นที่ ค่ะถ้าท่านนายกมองนะคะว่าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเองเนี่ยนะในอนาคตเนี่ยสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องกังวลหรือว่าที่ต้องมีการเตรียมพร้อมเตรียมการนะคะไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วมสิ่งไหนที่ที่ในอนาคตน่าจะมีความน่ากังวลมากค่ะสำหรับภัยแล้งหรือว่าน้ำท่วม
ปัญหาน้ำท่วมวันนี้ผมก็เชื่อมั่นพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เขาจะมีแหล่งน้ำของเขาเอง
อืมค่ะ
นะครับเพื่อเพื่อเพื่อที่จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อที่จะดูแลในเรื่องของ
คือมีการเตรียมตัวละอืม
ของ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 ตัวเองมีการเตรียมตัวนะครับเขาอาจจะใช้หลักในเรื่องของของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือทฤษฎีใหม่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ อืมแบ่งที่ดินอะไรก็แล้วแต่
เพราะว่าตอนนี้ที่ทำที่ที่เกษตรกรที่ทำเนี่ยเขาก็มีการลงทุน
ค่ะ
นะครับเพื่อเชื่อมโยงกับ แหล่งน้ำตามธรรมชาติหรือรองรับน้ำ
อืม
ที่ทางหน่วยราชการเนี่ยสามารถที่จะสนับสนุนได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่แต่ว่าสิ่งที่กังวลก็คือในเรื่องของปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งในเขตพื้นที่ชั้นใน
อืม
นะครับเพราะว่าเนี่ยความเจริญของบ้านเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นมากการก่อสร้างการถมดิน การลุกล้ำมันเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ
เพราะนั้น วันนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นปัญหาแล้วก็อุปสรรค นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ค่ะ
นะฮะ
อืมค่ะ
น้ำท่วมจะน่าน่าจะกังวลกว่าโดยเฉพาะพื้นที่ชั้นในพื้นที่ที่เจริญแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าบางที ร่องทางของช่องทางของการระบายน้ำเนี่ย บางทีมันมันมันอาจจะน้อยนะครับแล้วพื้นที่รองรับน้ำ ที่เป็นธรรมชาติหรือ หรือการป้องกันเนี่ยวันนี้พื้นที่มันหายนะครับเพราะเพราะเพราะอะไรครับเพราะความเจริญของบ้านเมืองมันเกิดขึ้น
อืม อืมขยายตัวของเมืองก็แล้วแต่
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนก็มีการขยายตัวของประชาชนในพื้นที่สร้างบ้านสร้างอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันอาจจะไปเหมือนขวางทางน้ำหรือว่าก่อให้เกิดในเรื่องของน้ำท่วมน้ำอะไรได้
ครับ
ค่ะอย่างการทำงานของอบจเองเวลาลงพื้นที่นะคะเราก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือค่ะแล้วก็ คนในพื้นที่ชาวบ้านหรือว่าหน่วยงานท้องถิ่นอะไรเงี้ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันด้วยไหมคะ
คือคือวันนี้ทางทางองค์การบริหารจังหวัดเนี่ยเราได้รับการประสานจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับกลุ่มเกษตรกรพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเพราะนั้นวันนี้ในเรื่องของการทำงานเราเราไม่มีปัญหาอุปสรรค
อืม
นะครับเพราะว่าวันนี้ สิ่งที่เขาได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ร้องขอการสนับสนุนมาเนี่ย
ค่ะ
ทางองค์การบริหารจังหวัดเราสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นเหมือนทำงานร่วมกันแล้วก็สิ่งที่มันได้กลับมาก็คือได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องของน้ำภัยแล้งน้ำท่วมก็คือได้รับการแก้ไขทั้งสิ้นนะคะ
ครับ ครับผม
อยากให้ท่านนายกได้ได้ฝากถึงความเขาเรียกว่าสร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับพี่น้องประชาชนในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั้งภัยแล้งทั้งน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเป็นเพียงส่วนส่วนหนึ่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็เราทำงานร่วมกับหน่วยราชการอื่นนะครับที่มีขีดความสามารถมีศักยภาพนะครับโดยภายใต้ การนำนโยบายนะครับของท่านผู้ว่าการจังหวัดที่ได้มอบเอาไว้ให้นะครับเพื่อบริหารจัดการในเรื่องของแนวทางการแก้ไขต่างๆเนี่ยร่วมกันนะครับในเวลาเดียวกันองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่น้องเกษตรกรและก็พี่น้องประชาชนนะครับที่คอยให้คำแนะนำหรือข้อชี้แนะเกี่ยวกับในเรื่องของเชิงพื้นที่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่หรือหรือผู้ที่ปฏิบัติงานเนี่ยลงไปปฏิบัติอยู่หน้างานบางทีอาจจะไม่รู้ในเรื่องของเชิงพื้นที่เนี่ยทางพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ก็ให้ในเรื่องของข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของแนวทางการที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอดแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ
อืมอืมค่ะก็ถือว่าเป็นปัญหาในในในพื้นที่นะคะที่ก็ต้องมีการร่วมมือกันในการช่วยกันแก้ไขนะคะทางด้านของท่านนายกแล้วก็ทีมงานเองรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงประชาชนในพื้นที่เองเนี่ยนะคะก็ร่วมกันระดมความคิดแล้วก็ลงมือลงไม้กันนะคะในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีซึ่งก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างลุล่วงนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะทางด้านของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีค่ะท่านธนพลกิจการมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการขอบคุณค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันแล้วค่ะดิฉันสุธาวรรณ โอสถเจริญลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ